สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองการเรื่องของเศรษฐกิจการเงินโลกนะครับ ราคาทองคำนะครับหลังปีใหม่มาเนี่ยนะครับถีบตัวสูงขึ้น ถ้าเราจำตัวเลขคร่าวๆนะครับตอนก่อนสิ้นปีเนี่ยนะครับจะอยู่ที่ประมาณ เกือบๆจะ ถึง 1,900 ดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับแล้วก็ไม่สามารถทะลุแนวต้านนะที่ 1,925 ดอลลาร์ต่อออนซ์ได้ ก็ลุ้นกันนะครับนะช่วงคริสต์มาสนะว่าจะสามารถทะลุแนวต้านได้ไหมนะ 1,925 ดอลลาร์ต่อออนซ์ สุดท้ายนี่แรงส่งไปถึงประมาณสัก 1,900 ดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับแล้วก็ปิดแถวๆนี้ครับ ซึ่งผมคาดการณ์ในอาทิตย์ที่แล้วนะครับว่าอาทิตย์นี้ราคาทองคำเนี่ยจะถีบตัวสูงขึ้นนะครับแนวโน้มสูงขึ้น แล้วพอเปิดนะทำการได้2วันนะครับนะวันแรกก็ถีบตัวขึ้นมาประมาณ 1,910 กว่า 1,920 กว่านะดอลลาร์ต่อออนซ์ นะครับจนเมื่อวานนี้นะครับนะก็สามารถนะครับทะลุแนวต้านที่ 1,925 ดอลลาร์ต่อออนซ์ได้ เมื่อเช้านี้นะครับดูตัวเลขก็มาอยู่ที่ประมาณ 1,940 กว่า นะก็กำลังลุ้นอยู่เหมือนกัน ว่าจะทะลุแนวต้านที่ 1,950 ดอลลาร์ต่อออนซ์ได้หรือไม่นะครับอันนี้คือข้อมูลนะครับนะล่าสุดที่เราเห็นนะครับในวันนี้นะครับ หลังจากที่ ไม่สามารถทะลุ 1,900 ดอลลาร์ต่อออนซ์นะ ช่วง สิ้นปีนะช่วงคริสต์มาสเนี่ยนะที่นักวิเคราะห์กูรูต่างๆมองว่านะจะ ทะลุได้ไหมนะ 1,900 หรือแนวต้านที่ 1,925 ดอลลาร์ออนซ์ก็ทำไม่ได้นะครับแรงส่ง มันหมดตรงนั้นนะถึงแม้จะมี stimulus package นะ stimulus bill แต่ว่าแรงส่งมันไปถึงแค่นั้นเองนะแต่ผมว่าคาดการณ์ว่านะปีใหม่เป็นต้นไปเนี่ยนะครับจนถึงประมาณ 20 นะครับมกราคม นะวันสาบานตนนะครับ ของว่าที่ประธานาธิบดีสหรัฐคนใหม่เนี่ยนะช่วงนี้ก็ ในระยะสั้นนะครับยังน่าจะเป็นบวกต่อทองคำอยู่ถึงแม้จะมีความผันผวน อย่างเช่นวันนี้นะครับเราจะเห็นว่าราคาทองคำนะถัดมาจากเมื่อวานนะที่ระดับประมาณ 1,920 กว่า 1,925 ดอลลาร์ต่อออนซ์เนี่ยแนวต้านแรกนะวันนี้ก็เหมือนกับว่า มันจะถีบตัวขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง นะก็กำลังดูอยู่ว่ามันจะสามารถผ่าน นะครับแนวต้านนะครับนะตัวทดสอบที่ 1,950 นะดอลลาร์ต่อออนซ์ได้หรือไม่นะ ถ้าทะลุไปได้ ก็มีโอกาสนะที่จะทำทะลุที่ 2,000 ดอลลาร์ต่อออนซ์นะ สิ่งเหล่านี้คือกูรูนักวิเคราะห์ในสหรัฐตะวันตก พูดกันก่อนคริสต์มาสในปีที่แล้วปี 63 แต่มันทำไม่ได้นะในช่วงคริสต์มาสเนี่ยมันไปไม่ถึง แรงส่งโมเมนตัมไปไม่ถึงนะครับ แม้แต่ใน ปีที่แล้วนะครับในช่วงประมาณเดือน สิงหาคมกันยายนเนี่ยนะผมก็พูดให้ฟังว่า ถ้าผมใช้วิธีการนะทางสถิติทางวิทยาศาสตร์นะที่เรียกว่า regression เนี่ย คาดการณ์ด้วยโมเมนตัมแรงเหวี่ยง นะบนสมมติฐานเช่นนั้นเนี่ยนะปลายปีราคาทองคำนะน่าจะถึงประมาณ 2,100 ดอลลาร์ต่อออนซ์ แต่พอเหตุการณ์จริงเกิดปรากฏก็คือว่าแรงส่งมันไม่ถึง นะครับโมเมนตัมมันไม่ถึงเป็นเพราะว่า stimulus package มันหมดไปก่อน มันหมดจากเดือนมีนาคมปี 63เนี่ยนะมาจนถึง ราคาทองคำสูงในเดือนสิงหาคมเนี่ยหลังจากนั้นมามันแผ่วนะครับ เข้าถึงประมาณกันยาตุลาคมปี 63เนี่ยโมเมนตัมแรงเหวี่ยงนี้มันแผ่ว จึงทำให้ราคาทองคำเนี่ยค่อยๆ sideway แล้วก็ slide down ลงเล็กๆจนมาได้ stimulus package ใหม่ นะที่เป็นกฎหมายเรียกว่า stimulus bill เนี่ย นะมูลค่า 9 แสนล้านดอลลาร์นะครับไม่ใหญ่นะครับแพ็กเกจนี้ไม่ใหญ่เมื่อเทียบกับแพ็กเกจแรกที่ประมาณ 2.2 ล้านล้านดอลลาร์นะฮะ แพ็กเกจนี้ถือว่าเล็ก นะครับแต่มีผลทำให้ราคาทองคำเนี่ยขยับตัว นะครับนะแต่ว่าในช่วงปลายปีที่ผ่านมาก่อนคริสต์มาสเนี่ย มันไม่สามารถผ่านแนวที่ 1,900 ดอลลาร์ต่อออนซ์แล้วก็แนวต้านที่ 1,925 ดอลลาร์ต่อออนซ์ได้ นะครับซึ่งผมมองเห็นแล้วว่าทิศทางเนี่ยแรงส่งมันมีอยู่แน่นอน นะครับนะเพราะฉะนั้นเมื่อปีใหม่มานะผมก็มองเห็นว่ามันอาจจะสปริงตัวขึ้น ก็คาดการณ์ไม่ผิดนะครับตรงจุดนี้นะวันแรกนะก็ถีบตัวจาก 1,900 ดอลลาร์ต่อออนซ์ ไปอยู่ประมาณสัก 1,920 1,925 ดอลลาร์ต่อออนซ์และสามารถทะลุแนวต้านแรกไปได้ พอเปิดมาวันนี้นะครับนะราคาทองคำก็ดูเหมือนกำลังจะทดสอบที่แนวต้านที่2คือ 1,950 ดอลลาร์ต่อออนซ์ ก็ต้องดูนะครับว่าสามารถผ่านแนวทดสอบนี้ได้หรือไม่นะครับเพราะว่ามีโอกาส ถ้าผ่านตรงนี้ไปได้ก็จะไปที่ 2,000 ดอลลาร์ต่อออนซ์นะเป็นระดับต่อไปนะครับ เพราะฉะนั้นตรงจุดนี้นะต้องบอกว่าถ้ามองในระยะสั้น นะครับ ปัจจัยบวกต่อทองคำยังมีอยู่ไม่ว่าจะเป็นความชุลมุนโกลาหลวุ่นวายทางการเมืองสหรัฐ นะจนกระทั่งวันที่เข้าสาบานตนของว่าที่ประธานาธิบดีคนใหม่ นะเพราะว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ดูเหมือนจะไม่พอใจกับผลการเลือกตั้งนะครับว่ามันไม่ค่อยยุติธรรมเท่าไหร่ ก็ต้องดูกันต่อไปนะครับมันในระยะสั้นนะครับจนถึง 20 มกราคมเนี่ยมองว่าปัจจัยบวกต่อทองคำแล้วก็เป็นปัจจัยลบต่อตลาดหุ้นนะเพราะเมื่อวานนี้เราจะเห็นว่าตลาดหุ้นดาวโจนส์นะครับก็ร่วงลงมานะครับ ก็ไม่ถือว่ามากนะแต่ก็ไม่น้อยนะครับร่วงลงมาประมาณ300กว่าจุดนะครับ รวมถึงในตลาดหุ้น S&P 500 ด้วยแล้วก็ตลาดหุ้น NASDAQ อันนี้เป็นตัวส่งสัญญาณว่า ในช่วงนี้จนถึง 20 มกราคม ปี 64 เนี่ยนะอาจจะนักลงทุนมองว่ามันไม่ค่อยมีเสถียรภาพทางการเมืองหรือเปล่า อาจจะมีความวุ่นวายโกลาหลทางการเมืองนะมันตลาดหุ้นทั้ง 3 ตลาดไม่ว่าจะเป็นดาวโจนส์ S&P 500 แล้วก็ NASDAQ จึงร่วงนะครับ หลังจากที่เปิดทำการในตลาดวันแรกของปี 64 นะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามองในตลาดหุ้นจริงๆแล้วตลาดหุ้นต้องบอกมัน decoupling ออกจากสถานการณ์หลายอย่างนะของโลกในขณะนี้เช่นโควิด -19 หรือเศรษฐกิจที่แท้จริง แต่ในบางขณะนะครับเราก็จะเห็นว่ามันดูเหมือนมันก็จะสะท้อนถึงเหตุปัจจัยพื้นฐาน เพราะตรงจุดนี้ผมจะพูดไว้เป็นมุมกว้างว่าจริงๆแล้วมันเป็นเกมเป็นข่าว ที่ใช้เป็นเกมในการเก็งกำไรนะเพราะนั้นอยู่ที่ว่า เขาใช้ข่าวไหน นะฉกฉวยข่าวไหนนะมาเป็นตัว เล่นเกม นะครับในเรื่องของการเก็งกำไรระยะสั้นนะครับนะเพราะฉะนั้นช่วงนี้เราเห็นราคาทองคำขึ้นก็จริง นะตลาดหุ้นร่วงก็จริงแต่มันก็ไม่ใช่อย่างนี้ตลอดนะมันจะมีช่วงเวลาที่ราคาทองคำ ขึ้นต่ออีกระดับหนึ่งนะอาจจะมีความผันผวนเหมือนกันมีร่วงเหมือนกัน นะส่วนหุ้นก็เหมือนกันช่วงนี้ร่วงก็ยังมีช่วงขึ้นอยู่เหมือนกันนะครับในช่วงถึง 20 มกราคมปี 64 นะครับในช่วงระยะสั้น แต่หลังเลือกตั้งสหรัฐไปโทษทีฮะหลังพิธีสาบานตนของประธานาธิบดีสหรัฐคนใหม่ 20 มกราคม ปี 64 ไปแล้วเนี่ยนะครับผมก็มองว่าทองคำเนี่ยมีพื้นฐานมีเหตุปัจจัยที่เหมาะสม ที่จะไปสูงต่อ มากกว่าตลาดหุ้น นะครับในระยะกลาง แปลว่าจนถึงกลางปีนี้นะครับระยะกลางปี 64 นะครับจนถึงปลายปี 64 นี้ด้วยซ้ำไป คือยังมองว่าปีนี้เป็นปีที่เป็นบวกต่อทองคำ ยังเป็นปีวัวกระทิงทองคำ นะครับนะไม่ใช่เป็นวัวกระทิงไฟนะนี่มุมมองส่วนตัวผมนะครับจึงมาเล่าแบ่งปันให้ฟังกันนะครับแต่ว่าทุกท่านต้องใช้วิจารณญาณในการพิจารณาการลงทุนก่อนนะครับ ก็หวังว่าทุกท่านจะได้กำไรนะครับจากการซื้อขายระยะสั้นกลางยาวนะครับใครชอบฝากไลค์แชร์นะครับสนใจก็สามารถสมัครติดตามในช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 5.1 นะครับต้องขอขอบคุณในทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกดติดตามและสนับสนุนช่อง ArjarnSek เสมอมานะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ